ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวัน วันพุธกลางคืนวันพฤหัสบดีใน 5 เรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ในเดือนมีนาคมช่วงปักแรกนี้ดาวธาตุน้ำคือดาวพุธและดาวศุกร์จับมือกับเจ้าแห่งพายุดาวราหูวิปริตในเรือนน้ำราศีมีนจึงทำให้เกิดอากาศวิปริตแปรปรวนหนักหน่วงราวกับเกิดสึนามิพายุโซนร้อนฝนฟ้าคะนองในช่วง 15 วันแรกของเดือนมีนาคม 68 จะมีผลอย่างไรใน 5 เรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้าง ขออภัยที่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่ได้ลงดวงรายปักษ์ให้ฟัง เนื่องจากเกิดเหตุอุบัติเหตุเกี่ยวกับสุขภาพจึงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ช่วง 15 วันแรกของเดือนมีนาคม 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีคนช่วยเหลือถึงจะหมุนเงินอยู่บ้าง ก็มีคน support ส่วนในเรื่องของการงานให้ขยันทำงานห้ามดองงานเด็ดขาด เพราะจะได้รับแรงกดดันมหาศาล หากยิ่งทำงานก็จะยิ่งเพิ่มความผิดพลาด หากใครหางานอยู่จะยังไม่ได้งานส่วนในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มาถึงเรื่องโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่มีเกณฑ์พัฒนาการได้ด้วยดี แต่แนะนำว่าต้องพบเจอกันบ่อยๆ หรือหาเวลามาเจอกัน ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ยังไม่มีใครเข้ามาดวงความรักยังไม่ขึ้นโสดต่อไปก่อน ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วง 15 วันแรกของเดือนมีนาคม 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์นี้ค่อนข้างมีความเครียด แต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดี มีพอใช้พอจ่ายส่วนในเรื่องของการงานพัฒนาไปได้ด้วยดี แต่ห้ามดูงานหรือหมกเม็ดเดี๋ยวจะนำปัญหามาให้ภายหลัง ส่วนในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแนะนำให้ดูแลตัวเองให้ดีต่อไป ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง มาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้มีปัญหาทะเลาะกันบ้าง และอาจจะไม่มีเวลาให้กันบ้าง หรือมีเวลาอยู่ด้วยกันมาก จนทำให้เกิดสภาวะความเบื่อกันได้ แต่ทุกอย่างจะราบรื่นดีก็คือขอให้ปรับปรุงตัว ส่วนในคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์มีความรักแนะนำให้ออกไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจดีกว่าอย่าเพิ่งคิดเรื่องความรักเลย ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วง 15 วันแรกของเดือนมีนาคม 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์นี้ค่อนข้างผ่านไปได้ แต่ก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันมีคนช่วย แต่ก็ช่วยไม่เต็มที่เหมือนสุดท้ายเราก็ต้องช่วยตัวเอง ส่วนในเรื่องของการงานมีคนสนับสนุนและ support ช่วยเหลือมีทั้งอยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังหรือแอบช่วย เพราะฉะนั้นจะทำอะไรขอแค่บอก หรือปรึกษาผู้อื่นก็จะดี ส่วนใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์ได้งาน มาถึงเรื่องสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในทั้งระบบและเน้นไปที่เส้นเอ็น เส้นประสาทระวังตะคริวและเหน็บชาส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง มาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเหนื่อยยอกเหนื่อยใจหรือมีความเบื่อเบื่อปนอยู่บ้าง ลองปรับความเข้าใจ อาจจะดีขึ้นส่วนในเรื่องของคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ยังไม่มีแนวโน้มจะมีความรักให้เน้นทำมาหาเงินดวงการเงินเด่นกว่าเรื่องความรัก ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Line Official ID @448miqfy ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ